สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ CX8 นะครับ รถพี่ประสิทธิ์คันเดิม วันนี้มาเพิ่มเติมอะไรครับพี่
เติม kick sensor ครับ
Kick Sensor นะครับ แล้วก็ติดเจ้าตัวกล่อง CarPlay Touch นะครับ เดี๋ยวรบกวนพี่ประสิทธิ์เตะโชว์ให้หน่อยครับ จริงๆเวลาเตะพี่เตะแล้วออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องค้าง โอเคครับ เตะปิดครับ โอเค นี่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัวท็อปนะครับ XDL นะครับ ระบบเดิมก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้งานติดตั้งนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ ไม่ทำให้หมดประกันอย่างแน่นอน อันนี้ก็เตะแบบเฉียงๆก็ได้นะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนี่ ระบบ Jam Protection ครับยังอยู่เหมือนเดิมนี่ อันนี้เมื่อกี้มันทับผมไปแล้ว มันก็จะหยุดให้นะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมปกติเลย นี่นะครับ ตอนนี้ก็แค่ 4,500 บาทนะครับ ก็รับประกัน 1 ปีนะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ โอเค นี่ ลองแบบ smooth โอเคครับผม